วิธีการสังเกตนะครับว่าต้นทุเรียนของเรานั้นแตกยอดดี รากเดินดีหรือเปล่านะครับ ปกติดีหรือเปล่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ถามเข้ามานะครับ ความเข้าใจนะครับของหลายๆท่านอาจจะบอกว่ายอดต้องแตกที่ปลายยอดแบบนี้ถูกต้องไหมครับนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแตกยอดนะครับ แต่ว่าถ้าแตกยอดดีนะครับ แตกยอดเต็มต้นสม่ำเสมอนะครับ นี่นะครับให้สังเกตกิ่งนี้นะครับ นอกจากจะแตกที่ยอดแบบนี้แล้วนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ยอดจะต้องแตกนะครับ ทุกๆแขนงนะครับ ทุกๆกิ่งหรือทุกๆง่ามของใบนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ แตกเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็แตกพร้อมกันทั้งต้นด้วยนะครับ ถ้ามีลักษณะแตกยอดหรือแทงยอดออกมาแบบนี้ แสดงว่าต้นสมบูรณ์ โอเค 100% เลยนะครับ ทั้งระบบรากนะครับ นี่นะครับ จะแตกที่ปลายยอดนะครับ แล้วก็ไล่ไปด้านในแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับเพื่อนๆยอดจะ แตกออกมานะครับ ทั้งกิ่งเลยนะครับ นี่ตั้งแต่ปลายยอดนะครับ เข้าไปด้านในแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ในช่วงที่ทุเรียนเริ่มแทงยอดนะครับ เริ่มเป็นหางดาบนะครับ หรือว่ายอดแดงๆออกมานะครับ สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือแมลงนะครับ เราต้องป้องกันหรือเอาให้อยู่ตั้งแต่ยอดเริ่มแทงออกมาเลยนะครับ เพราะว่าป้องกันการวางไข่นะครับ ถ้าใบเป็นหางดาบหรือกลางออกมาแล้วนะครับ ฉีดพ่นแมลงจะไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าการป้องกันหรือป้องกันแมลงนะครับ ต้องป้องกันตั้งแต่เขาจะเข้ามาวางไข่นะครับ นั่นคือตั้งแต่เริ่มแทงยอดออกมาเลยนะครับ ฉีดพ่นป้องกันไว้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของยอดสมบูรณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูต้นอื่น ๆกันครับ นี่นะครับ ลักษณะของการแตกยอดปกติและต้นสมบูรณ์นะครับ สังเกตง่ายมากนะครับ เขาจะแตกยอดพร้อมกันทั้งต้นเลยนะครับ ทุกๆกิ่งนะครับ ตั้งแต่ปลายกิ่งเข้าไปด้านในเลยนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ ยอดจะสวยสมบูรณ์นะครับ รากเดินดีไม่มีปัญหานะครับ อันนี้แสดงว่าน้ำถึงนะครับ และนอกจากที่เราจะสังเกตที่ กิ่งแล้วนะครับ ที่ยอดด้านบนสุดของต้นทุเรียนนะครับ ก็จะต้องแตกออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มียอดใหม่แตกออกมานะครับ นี่นะครับ ข้อกิ่งนะครับ หรือปลายยอดมีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ข้อสังเกตที่2นะครับ นอกจากยอดที่กิ่งแล้วก็ยอดด้านบนด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ กิ่งสวยอวบอ้วนนะครับ สมบูรณ์ ส่วนตัวที่ผมใช้นะครับสำหรับกระตุ้นการแตกยอดนะครับ ให้ทุเรียนนะครับ แตกยอดพร้อมกันนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว 18 33 นะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับ บวกกับสาหร่ายอะมิโนนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเป็นยาแมลงนะครับ แล้วก็ยารานะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพลี้ยและแมลงต่างๆนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะครับ จะมีเพลี้ยค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ